ไม่มี
โสดนานหรือยังคะ
โสดมา เกือบเกือบปีแล้วค่ะ
เพราะอะไรคะพี่
ก็จริงๆแล้วเป็นเป็นการคุยกันจริงๆแล้วแล้วเราก็ยอมรับตรงๆว่าเราเป็นคนเราเป็นคนบอกคุณคิวเองว่าเราเราขอกลับมาอยู่ในในความเป็นตัวของเราอาจจะพักความสัมพันธ์ของเราสักพักหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่อส่วนหนึ่งเราก็เห็นด้วยว่าเอ่อพอมันโตแล้วมันก็มีกันโตแยกกันไปคนละทางสิ่งที่เขาสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในชีวิตของเขามันก็มันก็ดีในแบบหนึ่งของเราแต่ว่าความความก้าวกระโดดของเราในทุกๆอย่างมันก็ทำให้เรายอมรับว่ามันทำให้เขาเขาเขา catch up ลำบากมันก็มันก็ค่อนข้างค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร
เป็นเพราะว่าอะไรคะพี่เหมือนแบบ
ก็จริงๆจริงๆแล้วหลักๆคือคือคุยกันแล้วเราเราเรามองไม่เหมือนจุดเดิมตอนที่เราคบกันนะคะแล้วแต่แต่ไม่ได้พูดว่าคุณคิวไม่ดีเลยคุณคิวเป็นคนดีมากเอาจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดที่เราเคยคบด้วยซ้ำแต่ว่าคือสิ่งที่เรามองอนาคตที่เรามองมันอาจจะไม่ตรงกัน
กี่ปีครับพี่ทั้งหมดคบกันมา
กี่ปีประมาณสามปีค่ะคบกันมาประมาณสาม
เสียดายเวลาไหม
ค่ะไม่มีค่ะไม่มีทั้งคู่ค่ะ
แสดงว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดอยากมีครอบครัวใช่ไหมคะแล้วอาจจะมีฝ่ายที่ยังไม่มี
จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการอยากมีครอบครัวนะแต่คือเหมือนเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเราเดินทางเยอะด้วยหน้าที่การงานที่เราทำเอ่อมันก็ค่อนข้างทำให้เวลาที่จะใช้ด้วยกันเนี่ยมันน้อยลงไปมากแล้วก็จากที่เคยเห็นว่าหลายๆคนอาจจะจำได้ว่าเออคุณคิวก็มักจะไปแบบเออดูโมเมทำงานหรืออะไรต่างๆเนี้ยพอเรางานเราไม่ได้อยู่ในประเทศเนี้ยมันก็หาเวลาใช้ด้วยกันลำบากอะไรเงี้ยค่ะมันมันก็ค่อนข้างยากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยด้วยแต่เราเราเรายอมรับเลยว่าเราเป็นคนตัดสินใจเขาเขาเป็นคนที่แล้วเป็นคนที่น่ารักมากที่พอเราตัดสินใจแล้วคุยกันแล้วเขาก็รับฟังแล้วเขาก็รับได้
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับพี่
คือเสียใจไหมเราว่าการการจบความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบอะค่ะมันน่าเสียใจหมดแหละแต่ว่ามันจบแล้วมันยังไงต่อมันสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ไหมตอบคำถามน้องต่อว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆว่าเขาเป็นยังไงบ้างงานดีเจเป็นยังไงยังทำอะไรแล้วก็เขาก็รู้ว่าเราจะเล่นคอนเสิร์ตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสจะกลับมาคืนดี
อันนี้จริงๆเราเราตอบเรื่องอนาคตไม่ได้เนาะแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้เลิกกันด้วยความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเกลียดกันหรือว่าใครทำอะไรไม่ดีมันคือแค่การที่มันไปต่อไม่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะมีโอกาสกลับมาคบกันมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนนี้มีคนมาจีบจีบบ้างไหมคะ
ก็มีคนคุยบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบจีบเพราะเรายังแบบเราเรายังไม่ได้รู้สึกว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะแบบ move on มีความสัมพันธ์อะไรอย่างอื่นนะคะคือตอนนี้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยคือมันก็หลายอย่างมากแล้วอะไรเงี้ยถ้าถ้ามีก็เป็นในลักษณะเพื่อนกันปรึกษากันส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนกันหมดตอนนี้คือคือมีใครเข้ามาพูดคุยก็จะคุยเป็นเพื่อนไปก่อน
ตอนนี้ตั้งเป้าชีวิตไว้ยังไงบ้าง
ตั้งเป้าว่าจะเลี้ยงตัวเองได้ด้วยลำแข้งของตัวเองและสบายไปได้ด้วยตัวเองค่ะคือจริงๆเออ
พี่เมย์ส่วนใหญ่คนที่บอกเลิกก่อนจะเป็นเหมือนฝ่ายที่ผิดส่วนใหญ่ที่คนมองนะคะ
อืม
เราคิดว่า
คือจริงๆเราเรามองว่าไม่มีใครควรจะตัดสินใครถ้าความสัมพันธ์นั้นไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคุณ เราไม่เราไม่อยากให้ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือเปล่าหรือเพื่อนคุณหรือใครก็ตามคนมองจากข้างนอกมันมองได้หลายแบบค่ะมองด้วยจิต เป็นมงคลหรือจิตเป็นอกุศลอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าเราเราเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองและสำหรับความสัมพันธ์ของเราเราพูดได้แค่นั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เราเลือกให้เขาอย่างคุณคิวเราก็ยอมรับว่าเขาก็คงเขาก็คงแบบเหนื่อยอะเออแต่ว่าเราก็เราก็ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้อืมเราเราเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์มันควรจะมาจากพื้นฐานของความจริงใจถ้าเรายังทู่ซีที่จะคบต่อไปแต่เราไม่ได้รู้สึกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันไม่มีอะไรดีหรอกเออมันก็จะมีแค่การดึงเชงกันไปมาไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
ทางคุณแม่ของเราว่าไงบ้างครับพี่
แม่เริ่มเริ่มมั่นใจแล้วว่าลูกคงจะขึ้นคาน แม่ก็เริ่มรู้สึกว่าเออเออเดี๋ยวฉันไม่บริจาควัดแล้วก็ได้ทรัพย์สินของฉันอะไรเงี้ยก็เธออาจจะต้องใช้แก่ๆไปอะไรเงี้ยไม่ค่ะคือแม่แม่อย่างที่รู้กันมาตลอดแหละแม่และพี่แหม่มเป็นคนที่ให้เราตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์เองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะเขารู้ว่าไม่ต่อให้บอกอะถ้าจะทำถ้าจะตัดสินใจมันก็เป็นตัดสินใจเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นเขาก็ โอเพ่นแล้วก็ให้เราคุยกับเขาจะดีกว่าดีกว่าที่จะไปตัดสินใจอะไรคนเดียวเพราะว่าช่วยกันคิดมันน่าจะดีกว่า
โสดมาเกือบ
คะ คุณขามันก็ไม่มีใครอยากครองชีวิตโสดไหมคะคุณก็ถามให้ดิฉันช้ำใจไปทำไมแต่ว่าถ้ามันยังถ้ามีแล้วมันยังไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งมีดีกว่า
แล้วตอนนี้อยากมีแฟนไหมคะหรือว่าเฉย
เฉยเฉยคือเพื่อนก็เยอะงานก็เยอะนะคะมันแต่ก็เราเชื่อว่าทุกคนแหละมันไม่มีใครมาเดินมาพูดว่าแบบฉันไม่อยากมีแฟนหรอกแล้วแบบพูดความจริงอะเออมันคือทุกคนอยากมีคนสักคนที่ช่วยคิดช่วยแบบตัดสินใจช่วยปรึกษาอะไรต่อมีอะไรได้แต่ถ้ามันยังไม่เจอเราก็พักก่อนไม่เป็นไร ค่ะ